I'm losing it.
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกให้มีความหนาและความเต็ม โดยการใช้ตัวของ Machine Chest Press ที่เป็น plate load ตัวนี้ของ Real Gym ของเรานั่นเองครับผมวิธีการใช้ครับมีหลากหลายมากๆครับแต่ที่สำคัญคืออุปกรณ์ชิ้นนี้ครับมีองศาในการฝึกที่พิเศษมากๆเนื่องจากว่ามันเป็นองศาที่เราจะต้องทำการบีบกล้ามเนื้อแบบเต็มที่ครับไม่ใช่แบบตรงๆนะแต่ว่าเป็นการบีบเข้าหากันครับทำให้กล้ามเนื้ออกของเรามีการทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณนะครับปรับเบาะ ให้ตรงตามความสูงของคุณครับซึ่งวิธีการสังเกตง่ายมากเลยคือให้ตัวของ แนวจับครับผม handle นะครับอยู่บริเวณราวนมของเรานั่นเองครับจะเป็นมุมที่สวยที่สุดในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้ออกสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับวิธีการคือเราจะใช้สันมือในการจับตัวของอุปกรณ์ครับผมยืดอกรับไว้นะครับบีบสะบักเข้านะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับดันออกไปหายใจออกช้าๆนะครับดันออกไป นะครับผ่อนลงช้าหายใจเข้าครับผมและส่งออกไปหายใจออก นะครับผ่อนหายใจเข้าครับ เน้นการ control เป็นหลักครับผมนะครับตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่เป็น machine ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเราดังนั้นการ control เป็นเรื่องที่คุณจะจำเป็นจะต้องใส่ใจมากที่สุดครับผมผ่อนลงหายใจเข้าช้าๆและดันออกไปหายใจออก นะครับผ่อนหายใจเข้าและดันหายใจออก แบบนี้นะครับจำนวนในการฝึกครับผมอยู่ที่ 12-15 ครั้งหรือถ้าเกิดว่าหนักๆหน่อยอาจจะอยู่ที่ 8-12 ครั้งก็ได้ครับจำนวนเวลาในการพักอยู่ที่ 60-90 วินาทีและกลับมาทำใหม่ครับเป็นจำนวนอย่างน้อย 3-5 เซตครับจะทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้ออกให้มันหนาตัวแบบเต็มๆได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้แล้วเล่นกล้ามเนื้ออกไม่โดนไม่รู้สึกถึงมันหรือไม่รู้สึกถึงการที่กล้ามเนื้ออกเนี่ยมันทำงานครับวิธีการแก้ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณฝึกแบบ unilateral คือการฝึกทีละข้างนะครับโดยคุณสามารถทำแบบนี้ได้คือคุณจับ handle หนึ่งข้างนะครับเสร็จแล้วคุณล็อกตัวไว้ ล็อก ใช้หลังนะครับผมแนบกับเบาะไว้บีบสะบักเหมือนเดิมจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับและส่งมันออกไปนะครับส่งอุปกรณ์ออกไปหายใจออก นะครับผ่อนลงช้าๆหายใจเข้าครับดันหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าดันหายใจออก นะครับใช้มือแตะอกครับผมนะครับทำการทัชชิ่งเพื่อให้เรารู้ว่ากล้ามเนื้ออกมันทำงานอย่างเต็มที่เนาะ พอครบจำนวนครั้งแล้วให้เปลี่ยนข้างครับและใช้มือแตะอกเหมือนเดิมนะครับจะช่วยทำให้คุณสัมผัสมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสัมผัสถึงแรงต้านของกล้ามเนื้อได้นะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าดันออกไปอึ๊บหายใจออก 1 2 3 4 5จะเป็นลักษณะนี้ครับจำนวนครั้งที่ใช้นะครับอยู่ที่ 8-12 หรือ 12-15 ครั้งครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีเหมือนเดิมครับผมและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวนอย่างน้อย 3 เซตครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไหวไปถึง 4 หรือ 5 เซตก็ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะขึ้นนั่นเองครับผมและนี่คือเป็นตัวของอุปกรณ์ Machine Chest Press ที่ทำให้คุณมีอกที่หนาเต็มแล้วก็ชัดได้และที่สำคัญคือมันมีอยู่ใน Real Gym ทุกสาขาของเรานั่นเองครับ